อ้วนกลับมาแล้ว
ร้อนค่ะเปิดพัดลมให้หน่อยค่ะ
เปิดพัดลมนะ เปิดแล้ว
เปิดพัดลมแล้วเหรอครับ <laughs> เข้ามาแล้วอะ
ขอบคุณนะคะ ครั้งหน้าจะไปออกกำลังกาย ครั้งนี้เอาแค่นี้ก่อน วันนี้ไม่ไหวแล้วขอพักก่อน ฮะ
โอ๊ย ข้าวสวยเป็นไร ฮะ
มันไม่ยังดอกตกมันอยากมีบทบาทน้ำเขา นี่อยากมีบทบาทหยอกก็น่า อย่านะคะอย่านะคะกำลังอารมณ์ร้อนนะคะตอนนี้ค่ะ อารมณ์กำลังไม่ดีนะอย่าอารมณ์ไม่ลังกันดีนะ บอกแล้วค่ะอย่าให้หมูอย่าให้สากตกมันนะคะสากไงหมดนะ ไปไกลๆ ไป ไปอีกไงนี่ก็ดูลายแต่ว่า อย่าให้สากตกมันนะ เอามาเอาหย่ำหูแมงนี่แหละปะเนี่ยไปไกลๆกู โอ้มองนี่พัดลมกูด้วยนี่ไปได้กับไปเด้อ บริยานด้วยกันเนี่ยจะมากับประกาศสูง บริยานเนี่ย อีห่านี่ มึงไงจะโตได้มึงอ่ะ มึงอย่าเก่ง ไป พัดลมสากเนี่ย
ใจเย็นๆอย่าตีกันลูกเขาจะชอบตกมันนะเขาสากอ่ะเป็นหมาตกมัน ช่วงนี้ใครๆก็กลัวเขาสากนะครับผม เขาสากดุเกินตอนนี้ใครใกล้ก็ไม่ได้เห็นมันเนี่ยตกมันใจเย็นๆใจเย็นๆบักข้าวเหนียวอ่ะที่เก่งกับบักข้าวเจ้ายังไม่สู่อีสากอะครับ นี่ละ ตัวใหญ่ได้เปรียบตอนนี้จ้าฝูงเลยตอนนี้
ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เกิดเป็นหมาเป็นยาอ่อนก็ผิดช่วงนี้ หูหลูบเลยลูกกู ชีวิต ไม่กล้าขยับเลย ขยับก็ไม่ได้เดี๋ยวพี่สาคาย
โหดโพด ใจให้โพดให้ยังกับพิษ อย่านะตอนนี้นะคะ ใครก็สร้างนะคะไม่สนลูกใครนะคะจะลูกบอกเจ้าไม่สนนะคะ อย่าขยับนะขยับกูหายหมดนะตอนนี้กำลังร้อนนะ ใจไม่ค่อยดีเลย
ดูว่าคนอื่นขยับไม่ได้เนี่ย ใกล้รักกันรักพี่สากไหม เออรักเห็นไหมเนี่ยเออรักกันเห็นไหมเนี่ย เออ
ไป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 อย่าไปใกล้อย่ามาใกล้นะตอนนี้ใครไม่ชอบ
<laughs> ผมก็แค่อยากได้พัดลมด้วย พัดลมตัวเดียวก็หวงกันเนาะ
นั่น
ตกใจหมดสากเป็นไรเนี่ย
สากจะพัดลมคนเดียว อย่านะอีสวยนะ อย่านะมึงนะ
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าไม่ใช่ปะข้าวเจ้าก็ไม่อยากอยู่น้ำนะครับทุกมันเนี่ยอยากอีสากเบิร์ดอีสากมันกี่ให้พวก แบ่งพัดลมให้ข้าวสากให้สวยนะเออ นี่แหละครับหมาตกมันพี่น้องเอ้ยมีแต่สากตกมันนี่แหละ บ้านผมหมาตกมัน
บักข้าวจ้าวไปใส่วะมาซอยกูเลย ขอตากพัดลมน้ำเนี่ยเด้อ ฮ้อนเว้ย ไปไปไปพัดลมตัวนี้ตากตัวเดียวก็เต็มแล้ว
โอ้ใจหายยากแม่มันด้วย คุณยาน <laughs> มันยานที่ตาก
ไปกับไปอยากไก่ของดอกอีอ้วน